ปฐมฤกษ์ทั้งลำเลย
ค่ะ
ไม่ใส่หน้ากากเลยสามคนนักข่าวยังไปถามท่านทำไมท่านต้องการจะให้เห็นรอยยิ้มแบบที่นายกให้นโยบายมา
คุณอนุทินบอกคนไทยต้องอย่าลืมว่าการที่โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแปลว่าคนส่วนใหญ่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคแล้ว
อืม
ประเทศไทยเนี่ยตามข้อมูลทางการแพทย์เขาก็บอกว่าคนมีภูมิแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการใส่หน้ากากจึงควรเป็นไปตามความสมัครใจ
อืม
ให้ทุกคนเนี่ยประเมินตัวเองได้คำนึงถึงความเสี่ยงส่วนตัว หรืออาจจะกำหนดให้ใส่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นโรงพยาบาลมีกลุ่มเสี่ยงสูงอยู่มาก
อืม
นี่คือความสมเหตุสมผลของการปรับมาตรการทั้งโลกค่ะ
อืม
แล้วเราไปต้อนรับนักท่องเที่ยว คุณอนุทินบอกเราก็ตั้งใจจะสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร สร้างความมั่นใจให้กับทุกคน
อืม
ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้หมายความว่าจะติดโควิดไม่ได้นะ คุณอนุทินบอก
แต่
ผมฉีดวัคซีนมาแล้ว หก เข็ม เคยติดแล้วด้วย อาการไม่รุนแรง นั่นก็เป็นเหตุผลที่เราฉีดวัคซีนกันไม่ใช่หรือ
และถ้าฉีดวัคซีนแล้วต้องอยู่กับความหวาดกลัวเหมือนเดิมเนี่ย
จะฟื้นเศรษฐกิจได้ยังไง ฝากสื่อทำความเข้าใจด้วย
อืม
มีภูมิแล้วเราก็ควรจะได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นรอยยิ้มกันบ้าง
นี่ท่านผู้ชมดูสามรัฐมนตรีเห็นปลัดกระทรวงด้วย
ค่ะ
ไม่ใส่หน้ากากเห็นไหม
ค่ะ
นี่เพื่อเห็นรอยยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มท่านผู้ชมว่ากันต่อไป และถ้าฉีดวัคซีนแล้วต้องอยู่กับความหวาดกลัวเหมือนเดิมเนี่ย
จะฟื้นเศรษฐกิจได้ยังไง ฝากสื่อทำความเข้าใจด้วย
อืม
มีภูมิแล้วเราก็ควรจะได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นรอยยิ้มกันบ้าง
นี่ท่านผู้ชมดูสามรัฐมนตรีเห็นปลัดกระทรวงด้วย
ค่ะ
ไม่ใส่หน้ากากเห็นไหม
ค่ะ
นี่เพื่อเห็นรอยยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มท่านผู้ชมว่ากันต่อไป ประเทศที่มีมาตรการเฉพาะ